ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้ผมจ่า Sam ครับสิพาพี่พาน้อง มา ก้อยไข่มดแดงสู่พี่สู่น้องกินครับ สำหรับวัตถุดิบเฮาได้เตรียมไว้แล้วครับพี่น้องครับ ไข่มดแดงครับ ข้าวคั่วครับ ผงนัวครับ น้ำปลาครับ หอมรวมครับ ที่ขาดบ่ได้คือ ปลาแดกครับผม พริกป่นครับ ขั้นตอนที่แรกใส่พริกครับ พริกป่นครับ ตามด้วยข้าวคั่วครับ ตามด้วยผงนัวครับ ที่ขาดบ่ได้คือ ปลาแดกครับพี่น้องครับตาดลงไปครับใส่หลายแซ่บหลายครับ น้ำปลาครับ ตามด้วยหอมรวมครับโรยหน้าลงไปครับพี่น้องครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ก้อยไข่มดแดงของเฮากะ พร้อม
เสร็จสิ้น
สู่พี่สู่น้องกินแล้วครับพี่น้องครับ ครับ พร้อมแล้วครับ ก้อยไข่มดแดงครับพี่น้องครับ ต่อไปพาพี่น้องมาลองชิมครับ สุดยอดเลยครับพี่น้องครับ